สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการบอกครับ โดยช่างตระกูลครับ วันนี้จะมาบอกวิธีถอดพวงมาลัยรถ nissan almera ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ จริงแล้วผมก็เพิ่งถอดครั้งแรกกัน แต่ก็ยากอยู่นะ ถ้าคน ไม่รู้ว่าวิธีการถอดถอดยังไงก็ ตอนนี้รถแต่ละคันเขา มีจุดซ่อนเร้นแบบ ให้ยากขึ้นในการถอด ของพวกนี้ครับ จริงอย่างนี้ตอนนี้ผมถอดเสร็จแล้ว อันนี้ผมประกอบให้เข้าเข้ากลับคืน ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่า วิธีวิธีถอด ใช้อะไรบ้าง จริงๆ อุปกรณ์ไม่เยอะครับ ถอดถอดฝาแอร์แบ็กตรงกลางตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมหาอุปกรณ์ก่อน เมื่อกี้ไปไว้ไหนแล้วไม่รู้ ก็คือ พอผมถอดยากผมก็ ก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ พี่ๆที่ ที่ติดตามนะครับ ว่าวิธีถอดถอดยังไง จะได้ไม่เสียหาย กับรถลูกค้าครับ พอดี ถ่ายเองแล้วก็ คุยเองลำบากเดี๋ยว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 ผมถอดออกมาดูก่อนนะครับ ว่า นี่ครับ เอาเหล็กประมาณนี้ก็ได้ครับ อันดับแรกก็ มันจะมี จะมีรู รูด้านล่างอันหนึ่งครับเนี่ยรูรูตรงนี้ครับ รูด้านล่างอันหนึ่งอันนี้รูนี้ง่ายง่ายสุดละ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวถอดออกมาเลยดีกว่าเนาะ มันจะได้ถ่ายเห็นชัดๆอ่านี่ผมถอดน็อตออกมาแล้วประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ มามาให้ดูตรงนี้เลย อืมทีนี้ไม่มีการตัดต่อ อันดับแรกนะครับ เนี่ยมันจะมีรูด้านล่างแค่นี้ อันนี้ เอาเหล็กเหล็กตัวนี้ครับมองเห็นไหม อ่ะ เหล็กตัวนี้แย่ไปตรงๆเลย ถ้าแย่ปุ๊บมันจะเห็นเด้งไหมอ่ะ อ่าเดี๋ยว จะแย่ยังไงให้ให้เห็นว่ามัน เดี๋ยว อ่าผมจะแย่ตรงนี้นะครับดันไป ตรงนี้ดันไปปุ๊บฝาจะเริ่มอ่าเฮ้ย ไม่มีคนช่วยจับลำบากนิดนึง เปล่าเปล่าเปล่ามาเนี่ยมาช่วยจับแป๊บหนึ่ง จะเกียดออกนะไปนอกรถ อ่ะเดี๋ยวแย่ตรงนี้เดี๋ยวพี่พี่จะถ่ายรูปอ่ะแย่แย่ตรงกลางแย่แย่ไปตรงๆดันตรงๆดันไปปุ๊บอ่ะดันไปปุ๊บอ่ะชิ้นล่างจะเปิดแล้วเนี่ยตัวนี้อ้าแล้วอ่ะตัวนี้อ้าอ่ะเดี๋ยวก่อน แล้วพอ ไอชิ้นบน มันจะมีตัวตัวล็อกสามอัน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัวอ่ะตรงตรงนี้ออกออกมาแล้วนะฮะเนี่ยเนี่ยตัวล่างออกมาแล้ว เนี่ยเหลือตัวนี้กับตัวนี้อ่ะ จะแย่ตรงนี้ จะมีรูสองรูนี่นี่นี่รูสองรู ให้ลงไปเกี่ยว เกี่ยวกับตัวนี้เดี๋ยวนะไฟฉายส่องให้ดูก่อนจะได้ นี่ นี่นี่นี่เบา เออให้ไปเกี่ยวตรงนู้น
นี่เหรอ
เห็นไหม
รูนี่เหรอรูนี่เหรอ
อืม
อ๋อ
อ่าอ่ะสองสองได้สองเออ เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดู ถ่ายใกล้กับมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ มองเห็นไหม อ่ะ นั่นแหละ
เกี่ยวแล้วนะ
มองเห็นไหม นี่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 ตัวเนี้ย มันจะเป็นสปริงล็อก อืมเกี่ยวเกี่ยวแล้วเออดึงไปงั้นอ่ะ ดึงไปงั้นเดี๋ยวตัวนี้มันจะเด้งลงไป เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวตัวเดือยล็อกเนี่ยจะเด้งลงไปตัวเนี้ย อ่ะแล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างเนี้ย เห็นไหมเออ ตัวเกี่ยวล็อกเออนั่นเห็นไหมหลุดหมดละ นี่จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกับพวงมาลัย มาดูพวงมาลัยก็จะประมาณนี้ เนี่ยเคี่ยวเคี่ยวบน มือสกปรกจังเลยว่ะ ตัวนี้เออนี่เราเกี่ยวตัวนี้ขึ้นไป นี่เกี่ยวตัวนี้กับ ฝั่งนี้ก็ไหนอะ ฝั่งนี้ก็ตัวนี้แหละเนี่ย อ๋อมันหลุดไปเกี่ยวเยอะไป ใช่ไหมดันกลับมาคืน อืมนั่นแหละ เปาเกียร์เด้ ตัวฝั่งนี้ไม่มีอะไรตัวตัวฝั่งนี้มันจะเป็น เป็นตัวนี้ตัวนี้ที่ที่คอยทำหน้าที่ล็อก คอยทำหน้าที่ล็อก อ่านี่นี่นี่ ก็ ดูเอานะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ อืม ดึงตัวนี้เกี่ยวตัวนี้ออกไปปุ๊บมันก็จะทางทางออกปุ๊บมันก็จะ มาปลดล็อกตัวนี้ แค่นั้นเอง โอเคนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ